มาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ Madam สิมา พาพี่น้องเอ็ดวิธีชง นมเหนียวโกโก้นะจ้ะพี่น้องเนาะแก้วละยี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีการชงกันเลยจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมาพบมาพ้อกับ Madam Esan Pasaab Chanel แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้อง Madam กสิมา แชร์วิธีการชงโกโก้นมเหนียวนะจ๊ะพี่น้องเนาะแก้วละยี่สิบบาทนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีที่ทำกันเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อันดับแรกนะจ๊ะพี่น้อง Madam สิมาบอก การวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ ในการชงนมเหนียวนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็สิมีโกโก้นมเหนียวนะจ๊ะพี่น้องเนาะที่ Madam เอ็ดไว้แล้วใส่ขวดไว้แล้วเรียบร้อยพร้อมพร้อมใช้นะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมี นมผสมนะจ๊ะพี่น้องเนาะนมผสม แล้วก็มีแก้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ Madam ใส่เป็นแก้วสิบแปดออนซ์นะจ๊ะพี่น้องเนาะ แบบธรรมดานะจ๊ะพี่น้องแล้วก็สิเป็น ฝาโดมนะจ๊ะพี่น้องเนาะปากเก้าสิบนะจ๊ะพี่น้องเนาะแต่ว่าฝา ฝามันนี่ Madam สิ ตัด ตัดขยายความกว้างของปากมันออกอีกนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้ากินมันเขาเจ้าสิได้ตักกินง่ายๆนะจ๊ะพี่น้องนี่จ้ะพี่น้องก็เป็น ปากมันสิกว้างประมาณซ้ำนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีน้ำแข็งนะจ๊ะพี่น้องเนาะน้ำแข็งอันดับแรกนะจ๊ะพี่น้องเนาะ Madam ก็สิ ตกแต่งแก้วกันนะจ๊ะพี่น้องเนาะโดยการเฮา เอา นมเหนียวราดไปในแก้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เพิ่มสีสันแก้วให้หนารับประทานนะจ๊ะเนี่ย ก็เป็นประมาณซ้ำนี่นะจ๊ะพี่น้อง ต่อไป Madam ก็สิใส่ไข่มุกนะจ๊ะพี่น้องใส่ไข่ไข่มุกข้างล่าง อันนี้เป็นไข่มุก ดอกอัญชันที่ Madam เอ็ดเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะมันสิมีคลิปดูมัน Madam ลงวิธีการเอ็ดไข่มุกดอกอัญชันไว้แล้วนะจ๊ะพี่น้องตักไข่มุกใส่นะจ๊ะพี่น้องเนี่ย ใส่ตามนี่แหละจะประมาณซ้ำนี่นะจ๊ะพี่น้องเอาเมื่อเฮาใส่ไข่มุกเสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้อง Madam ก็สิใส่น้ำแข็งนะจ๊ะพี่น้อง Madam สิใส่น้ำแข็งลงไปประมาณครึ่งแก้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ
ประมาณครึ่งแก้ว
แล้ว Madam ก็สิใส่นมผสมกับโกโก้นะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่ไปประมาณออนหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องนมผสมใส่ลงไปอีกออนหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องอันนี้ Madam ก็ตีเข้ากันนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ตีเข้ากันเสร็จบัดนี้ Madam ก็สิเทเทลงในแก้วน้ำแข็งนะจ๊ะพี่น้องเทราดลงไปเทราดลงไปเสร็จปุ๊บ Madam ก็สิเพิ่มเพิ่มไข่มุกดำลงตรงกลางนะจ๊ะพี่น้อง ประมาณช้อนหนึ่งนะจ๊ะ ประมาณช้อนหนึ่ง แล้ว Madam ก็สิตักน้ำแข็งใส่อีกให้เต็มนะจ๊ะพี่น้องเนาะเต็มแก้ว เฮาใส่ช้อนแตะๆให้มันแน่นๆนะจ๊ะพี่น้อง เสร็จปุ๊บมาดามกะ สิโรยด้วยโกโก้นะจ๊ะพี่น้องโกโก้นมเหนียว ราดโกโก้นมเหนียวลงไปนะจ๊ะพี่น้อง ในปริมาณที่สมมาพาควรแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามก็ มือหนักแน่นะจ๊ะพี่น้องเนาะ หรืออันนี้ผู้ใดสิใส่ประมาณถ้าคิดเป็นปริมาณกะ หกสิบมิลลิลิตรนะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วก็มาดามสิตกแต่งด้วย นมข้นหวานอีกนะจ๊ะพี่น้องเนี่ย เพิ่มเป็นนมข้นหวานอีก ราดบนนม โกโก้นะจ๊ะพี่น้องเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งหน้าตา โกโก้นมเหนียวนะจ๊ะพี่น้องอันนี้มาดามขายอยู่แก้วละยี่สิบบาทนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วมาดามกะสิปิดฝานะจ๊ะพี่น้อง ปิดฝาแล้วนะจ๊ะพี่น้องปิดฝาเสร็จมาดามกะสิใส่หลอดลงไปนะจ๊ะพี่น้องใส่หลอดเสร็จมาดามกะสิใส่ช้อนลงไปจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยเลยจ้ะพี่น้องโกโก้นมเหนียวแก้วละยี่สิบบาทนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละจ้ะพี่น้องก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่กับน้องได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นประโยชน์บ่หลายกันหน่อยเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ หรือว่าไผสิเอา ถุงหิ้วใส่ให้นำก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ใส่ให้กับลูกค้านำลูกค้าสิได้หิ้วสะดวกสบายเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะพี่น้องเนาะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า